อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ เช้านี้เนี่ยก็อากาศค่อนข้างดีนะ และน้ำก็ได้ใสขึ้นมาแล้วจากเมื่อวาน
ดูพ่อเลย แม่ง
และแต่ละคนเนี่ยก็ได้ช่วยกันล้างหม้อล้างกระทะ แล้วก็เตรียมผักเพื่อที่จะทำกับข้าวในมื้อเช้านี้นะครับ
ไม่มีช้องอ่ะ อันนี้มันโขงอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะออกขยับข้างได้แล้ว
บอกว่า
ใช่แล้ว
ที่พูดอะไรนะ
หาตีนมาให้
ก็ได้แล้วจะได้เผ็ดๆหน่อยจะได้กินข้าวอ่ะน้ำมันต้มจืดแล้ว แต่เทไว้แป๊บนึงเหมือนต้องปรับอุณหภูมิ คืนนี้มันก็
เอารสดีมา
แต่ถ้าอยากให้หายมาก็ตุ๊บไปดู
โอ้ โลโขดี
ดูว่าแค่พวกสมบูรณ์สมบัติ
ถ้านอนแรงดู
ตัวโค เหมือนก็โอนไม่ใช่
รุนแรงนิดนึง
ยังไม่ได้ถ่ายใหญ่ยาว
พูดดีพูดอย่างนี้แหละ
แค่สองเกรดมันก็เต็มถ้วยแล้วพี่ ผมขาร้อนอยู่นะ
ก็เท่ากว่าเซเวีย
มันขวด ไอ้ตัวนี้มีสลัดด้วยบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเนาะ
เดี๋ยวเวลากินข้าว
ช้อน
ชา กาแฟ ห้อง
หมูดังงู
ตอนนี้พวกเราก็ได้กินข้าวกันหมดแล้ว และแต่ละคนก็กำลังนั่งวางแผนกันว่า จะทำอะไรกันต่อดี ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยกันไปก่อน
มันต้องมี โปรไฟล์อยู่แล้ว
โลเลสกับโลโลต่างกันไงวะ
ระหว่างพักผ่อนเนี่ยผมก็มาเจอกับอะไรที่แปลกตาสำหรับผมเลยนะครับ นั่นก็คือแมงปอใต้น้ำเนี่ยตัวนี้ยืนดูอยู่ ข้อมูลจาก Google เนี่ยก็ได้บอกว่า หลังจากแมงปอผสมพันธุ์กันบนบก ตัวเมียจะวางไข่ใต้น้ำนะครับ โดยการใช้อวัยวะส่วนท้องแหย่ลงไปในน้ำแล้ววางไข่ติดกับพืช แต่นี่ ดำน้ำทั้งตัวเลย
มันก็
และตอนนี้ ทุกคนก็ได้ประชุมกันแล้วว่าจะทำอะไร
เริ่มจากผม เตรียมตัวนอน เห็นไหมเสื้อผ้าโคตรชิล นอนได้เนี่ย
มาพร้อมนอน
เอ๊ะมีกูไปไหนวะ
ส่วน ผม ก็จะทำอันนี้นะครับ
อันนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะใส่
เพื่อที่จะใช้ประโยชน์อันนั้น
อ๋อ
ครับ แล้วก็จะได้มีที่สำหรับอันนู้นอันนี้
โอเค เยี่ยมเลยครับ
ใช่ ถ้าอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรก็ไปดูในช่องนู้น
jontravel
<laughs>
<laughs> ก็ไปดูที่ช่องนู้น แล้วช่องนู้นก็จะมีอันนั้น
และตรงเนี้ย เราก็จะมี เซอร์ไพรส์แน่นอนตอนจบนะครับ จะมีอันนี้แล้วก็อันนั้น
ใช่ ก็รอติดตามดูนะครับ
ใช่ครับ
ในแต่ละช่องทาง
ครับ
ส่วนคนนี้ก็คือ
CEO
ของ CEO อีกทีหนึ่ง ผู้ดูแล ป่าผืนนี้ โอ้โหไม่ใช่ละ
โคตรเวอร์
หยอก
มันหัวนมสวย
ส่วนคนนู้นก็ เลียกานะครับ
แดงหลัง
แดงลิง
แดงลิง ลิงไก่ แดงไก่
เรียก
ลิงไก่ อะไรทุกอย่างอะ
ลิงอร่อย
ลิงหลัง
ก็
มีไม้ขุด
ตามนั้นแหละครับ ก็คือพวกเราเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างตรงนี้นะ ซึ่งผมเนี่ยก็มีหน้าที่ไปตัดไผ่กับป๋องนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ยกหน้าที่ต่อไปให้กับ นี่เลย Jungle
ไม่ใช่แค่ตัดไผ่นะสับฟากด้วย
อ้าวเหรอ
ไม่ตอนแรกอะตัดไผ่เอาค่อยลามมา
ค่อยเพิ่มงานโอ้โห
สับฝ้า
อ่ะเดี๋ยวพวกคุณ
พวกคุณก็ไปทำอะไรนะก็ช่วยๆกันทำอะไรนะครับ
ใช่อยากทำอะไรก็ทำไปให้แบบมีชิ้นมีอัน อยู่ตรงนี้บ้างอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย
ไปไหนก็รีบไปเลยไป
มา
ไม่เอ้ย
ช่วยกันทำมาหากิน ภารกิจของเราได้เริ่มแล้วนะครับ ต่างคนต่างก็ช่วยกันลุมกอนั้นด้วยนะครับ ที่ผมไปวางระเบิดไว้ <laughs> ลากมา อุสอาบ
ต้นนะ ที่ว่าต้นใหญ่สักต้นนึงอ่ะได้เลย
3 1 2 1 2 1 2
อยู่มันเป็นชักเกยอร์เลย
เย็นดี มันต้องงี้สิ นักคอไก่ เรียบร้อยครับล่าสุด
เอาต้นใหญ่ๆหน่อยทำเสาอะ
โดนทากแดกอีกแล้ว นี่คือแผลเก่านะ แผลใหม่อยู่ข้างล่างนี่
ทะเลาะกับทางมัน
โอ้โห เล่นนิ้วเดียวเลย ใส่นิ้วนี้น่าจะอร่อยนะ
เดี๋ยวมึงแบ่งแล้วกันเพราะว่าไม่รู้อ่ะว่ามึงจะเอาประมาณ เยอะสอง
และตอนนี้ ฉันก็คิดได้
เราก็มา
และตอนนี้นะครับ
คิด การ
และตอนนี้พวกเราก็ได้ทำ นี่เลยโต๊ะกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วฝนก็ตกลงมาพอดีเลยนี่ โอ้โหดีนะเนี่ยที่ทำเสร็จ แล้ว ส่วนตรงนู้นก็เป็น ที่วางของครับซึ่งผู้จัดสร้างนี่ก็คือ จันซันชาแนลนะ นี่บรรยากาศตอนนี้ก็โคตรดี ชิลๆฟินๆ
บรรยากาศตอนนี้เนี่ยบอกว่ามัน
เป็นไงบ้างโปรเจกต์
น่าที่จะเข้าไปยังที่นอนแล้วห่มผ้าอุ่นๆแล้วก็นอนนะครับ
ใช่ป้า พูดแล้วก็ป้า
แต่ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะจอนเราก็
ใช่สุดยอดเลย
ทำโต๊ะอะไรเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ถ้าใครที่ง่วงนอนก็นอนตรงนี้เลย นอนได้เลยนะสบายตรงนี้นอนได้
ใช่ อันนี้ก็นอนได้เลย
แข็งแรงนะไม่ขยับ แข็งแรงมาก
ไม่ดิ้นเลยอ่ะ เนี่ยโอ้โห ทั้งที่นั่ง นี่ สุดยอดเลยนะครับ
อินเสิร์ต
ในระหว่างที่พวกเรานั่งพักกันเนี่ย ฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และเราก็เอาเนื้อที่ เราลนควันทิ้งไว้เมื่อคืนนะครับเอามาทำอาหารนะครับก่อนที่มันจะเน่าไปมากกว่านี้
แล้วมันสะดวกขึ้นจริงๆเนาะ ว่าที่ลงโอนสูง
ปั๊บ กระป๋องทาน
นี่ก็คือตะไคร้นะครับกับ ใบมะกรูดนะ ซึ่งจะเอามาใส่ลงไปในเจ้าหมู ที่เริ่มมีกลิ่น หอม
หมูนิพพาน
ชวนกินนะครับ
ใช่
กินปุ๊บนี่คือนิพพาน
โอ้โห
ถึงเรียกเมนูได้ว่าหมูนิพพาน
อ๋อ
มีที่มาที่ไปซะด้วย
ใช่หมักหมมมานาน
ใช่ครับลืมย่างเมื่อวานนะเริ่มเน่าแล้วไม่ใช่หรอ ทอดแดดกีฬาแขน
โอ้โหเอา F3 มา ฝากเพื่อนๆที่ติดตามช่องดินฟูตา มาช่วยติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณ
ถ้าเกิดทำนี่คือต้อง
สุดเลยอันนี้เสร็จแล้ว เร็ว
เร็วจะได้ใส่
ขอมะนาวสักชิ้นหนึ่ง โอ้หมดแล้วอ่ะ
เนี่ยพริกกูหายไปไหนหมดวะคนเท่าไหร่ อ๋อ เอาของที่มีอยู่ให้ได้ก่อนเป็นมันนอกก็ตังชอซอโฉของนอกจะได้แรงแค่ฮะ
มาเล่นเจ ถูกต้อง
เหลือแค่ข้าวสารกับเกลือ
หมอเสียหมอเสีย
โอเคครับได้เวลากินข้าวแล้วนี่
ไม่มอง พูดฝอเลย
มืดตึ๊บ มาเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวของเรา
รอก่อน
มีต้มแซ่บ แล้วก็
วิงแซบ
พะแนงหมู อะไรนะลิงแซบ
วิงแซบ
นั่นแหละอะไรสักอย่างแซบแซบ แฟนพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้วะตอนเนี้ย
ไม่รู้มากินข้าวดีกว่า
มึงพูดไม่เป็นใช่ไหม
มีใครเห็นช้อนไหม
ต้มแซ่บ
จ่ายช้อนหรือเปล่า
เย็นเจี๊ยบ
เจ๊เสียหายแล้ว
กินน้ำซุป
ไก่เหมือนกันนี่หว่า
อืม
อารมณ์จุกเรา <coughs> เตะผู้จ่องกาอยู่คือพวกมาคัง
ผมขอกันไหมล่ะ
อืม
โอ้แต่
กูมาตายวะ
กำลัง
ไม่มีใครไปเลยครับ
โคตรแซ่บ ซัดเรียบ โอ้ยกินไป ฝนก็ตกไป
เหมือนเนื้อย่างเลย
บรรยากาศดีสุดๆที่นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดของ ผู้จัดการเป้นะครับไปลอง ตีเบ็ดแถวนี้ดูนะครับว่าจะได้สักตัวสองตัวไหม เพราะว่าน้ำนี่กำลังดีเลยนะนี่ ไม่ขุ่นมากแล้วก็ไม่ใสจนเกินไป โอเค ไปเราไปตีเบ็ดเล่นกันดีกว่าระหว่างนี้ไม่มีอะไรทำ
หลายมุมอ่ะ
นี่นะครับนี่เบ็ดของ ผู้จัดการนะ โอ้โหนี่ดูเหยื่อปลาซะก่อน มีความคล้ายๆปลาจาดอยู่นะ หวังว่าปลาพวงเนี่ยน่าจะชอบนะที่นี่ ต้องลองไปเทสดูว่าจะได้กินไหม ไปลุย นี่ เบ็ดสวยมากนะครับนี่โอ้โห ยืมของเขามาอย่างเดียว ว้า นี่แหละจุดนี้แหละน้ำแบบนี้ กำลังดี
โอ้ยได้สู้
ไอ้เหี้ยติดปะวะเฮ้ยไม่ติด
หมุนหมุนหมุน
โอ้เหี้ยข้างซ้ายไม่ถนัดเลยว่ะ
โอ้
น้ำโคตรไหลโอ้โห
เสียจิได้โอ้รถจอนู้
ได้โอ้ โห นี่
ก็เหมือนได้
โอ้
ได้
A few moments later.
ตอนนี้ปลากินแล้วครับคน โอ้โหอยู่ไหนวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ ยอด นี่
ช่วงนี้ทำหนีปลานี่ปลาเข้าดีมากนะช่วงนี้
และเวลาก็ได้ล่วงเลยจนถึงช่วงค่ำ ปลาที่ผมตกได้เนี่ยก็ได้ทำการเอามาย่างนะครับแล้วก็แบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อย ส่วนกับข้าวเนี่ยก็กินของเดิม เพราะว่ายังเหลือเยอะนะครับเสียดายของ และก็กินกันจนหมดนะครับ ก็ พวกเราเนี่ยก็นั่งคุยกันเล่นๆสักพักหนึ่ง แล้ว หลังจากนั้น ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้เช้า อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ตื่นกันหมดแล้วนะแล้วก็กำลังวุ่นวาย กันตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น ปะ และนี่คือผลประกอบการนะครับที่ เป้าหมายของ วินเบนซินแล้วก็พี่โจนะนี่
ช่วยเหี้ยอะไรเลย
โอ้สายใหญ่ดีนะเนี่ย สุดยอดเลยว่ะ นี่แหละสมกับประเสริฐปลาพวงเลยนะครับ
คุยกันไว้เลยว่า
ตัวใหญ่ นี่เลย
นี่แรงกว่า
ที่พักของคุณนี่สุดยอดเลยว่ะ
ที่พักผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการนอนป่าที่สบายสุดละที่ผมเคยนอนนะ
ใช่
เหตุผลที่ผมต้องทำเป็นแค่ยกพื้นเนี่ยก็เพราะว่า พื้นที่จำกัดมากในการที่เราจะเอาไปใหญ่ๆแบบนี้ไปแขวน จึงทำให้ตัดปัญหาเลยแล้วกัน ทำแคร่ยกพื้นประมาณสักเมตรหนึ่งแล้วก็เอาคานเสาสองตัวนะ
ใช่
มาขึงไว้ตามที่ทุกคนเห็น ก็จะมีไฟชีตด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้แดดออกแล้วผมก็จะเปิดไฟชีตทับไปเพื่อที่จะให้แดดมัน
ระบาย
ทำให้ความชื้นในตัวเปหายก่อนแล้วเก็บซึ่งวันนี้เราก็จะเดินทางออกจากป่าแล้วใช่ไหมครับคุณจอน
ใช่แล้วสุดยอดเลยครับ
จากที่เราได้มาทำภารกิจตามล่าหาปลาพวงนะซึ่งก็ต้องบอกว่าได้ตัวใหญ่มาก
ใช่
ในรอบหลายวัน เท่าขาเลยนะ
ใช่แล้ว
ขาจิ้งจก เศร้าก็ประมาณนี้แหละเนาะเราไปกินข้าวแล้วก็เราก็เก็บของนะแยกย้ายกันกลับบ้าน
โอเค let's go
กินข้าวกันทุกคน
อร่อยนะเนี่ย
เอาละครับได้เวลา กินข้าวกัน
ไวไวถ้วยร้อน
เอาออกไปเลย นั่นแหละนั่นแหละเอามาเก็บตัว
นี่มันสุดยอด
ทิชชู่ที่ ไว้ซับเลือด
โอเคกินข้าวกันอิ่มแล้วพวกเราจะเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้ ไป บ้านสองหลังสุดหรู
ใช่แล้ว
เป็นไงครับ ดูดี
ดูดีสุด
ๆเก็บของแล้วนะคุณเก็บหรือยังครับ
ผมยังเลย
จอน
กำลังจะไปเก็บ
ใช่ไหม เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
เมื่อคืนก็
เล่นน้ำอมฤตเข้าไป
บอกเลยว่า หลับสบายกันเลย ทีเดียว โอเคป้าที่เก็บ เปเราดีกว่า เฮ้ยแอบมาซุ่มๆเลยตรงนี้ ไทม์แลป โอ้เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ อะไรพวงนะเมื่อกี้อ่ะ
ของวินปะ
พวกเราต้องมีช้อนส่วนตัวด้วยนะ
ลวกปากลวกคอดิ
ร้อนอ่ะ
โอเคโอ้อร่อยสุดยอดไปชิมยังจอน
โอ้ยได้ไฮไลท์แล้วอาจารย์กูถ่ายให้กิน
เขากินกันหมดแล้วนะเหลือผมยังไม่ได้ชิมเลย
รู้ได้ไงข่าวอ่ะ
นี่คือผลงานผลประกอบการที่พวกเราทั้ง10 คน
ไม่ครับ
มาแต่ไม่ได้ช่วยอะไรไป มีแค่พี่โจกับวินนะที่ไปล่า ส่วนพวกเราก็อยู่เป็นกำลังใจผลประกอบการที่ได้ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ หนึ่งตัวใหญ่ๆเท่าน่องกบ
พอดีไม่ถนัดด้วย
ยอด
ไอ้ผงแซ่บนี่อร่อยจริงเลย
ผงเดียวก็ทำให้เราเข้าถึงรสชาติของปลาได้
ใช่แค่ตัวเดียวนี้ก็คุ้มแล้วนะกับการมาที่นี่
บอกเลย
ถ้าไม่มีผงนี่ไม่อร่อยอ่ะ
หนูตีหยอกก้าง
ไม่มีไอ้ผงนี่
และตอนเช้าไอ้
ปลาพงนี่ต้องกินอย่างนี้แหละ
โดนยุงใช่ไหมเนี่ย
นี่เนื้อขาวๆ
โคตรสนุกอ่ะ
โคตรสนุกครับนอน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โห
เดี๋ยวดิ
อะไรที่มันกินแล้วมันสดชื่นแบบอะไรนะครับก็ตามนั้นนะ
ไม่มีใครกินหัวเลยหรอหัวมาดิ
ตุ๊ตัดตุ๊ตัด
อร่อยไว้ให้มึงกินไง
นี่ครับตัวกินหัวปลา
โอ้สุดยอดนะ
จวดจวดหนูก็จ้างไหนกัน
ดูโชว์หน่อย จูบปากปลาจูบปากปลาจูบปากปลาหน่อย
บอกแล้วหัวปลาเนี่ย
คนไทยในป่า
สุด
ครั้งหนึ่ง เดินทางมาที่จะเหนื่อยนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง
ไม่กี่ทางเสร็จตั้ง
จุบจวบจุบจวบ
ป่าแล้วนะครับได้คิดอะไรหมดแล้ว
มันต้องกินอย่างนี้ จุบจับจุบจับ นี่แหละที่สุดแห่งความอร่อย
เกลี้ยงอ่ะ
นั่นสมอง
กินสมองเยอะ
นี่ถึงไอ้คลิปที่ไปกินปลานิลเนี่ย
ตะพวงอะไรลูกเรามา
ก็หลังจากที่พวกเราได้ชิม รสชาติต้มปลาพวงของเบนซินเสร็จเนี่ย ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
จับของไว้ จับของไว้
ก่อกันไว้ โอ้โห น้ำโคตรเชี่ยว ลุย
ค่อยๆเดินจากนี้ไปโอ้โห
สุดเสี่ยงตาย
ทีละคนเด้อทีละคนเด้อ
ทีละโค
ถ้าล่วงลงไปคือ
โอ้โห จุดวัดใจ นี่นะฮะ เฮ้ยแต่ดีนะเขามาซ่อมแซมเปลี่ยนอันใหม่ให้แล้ว
โอเคกูหนักแค่72กว่า
นี่
ไว้ นี่ดูความชันครับ ลงไปก็น่าจะ
มาคนแรกไปก่อนเลย ไป
ไปลุยลุย
โอ้โห
ไม่ได้หรอก
ดีนะครับเหลือทอดกับป๋องแปง
ลึกอยู่มากนะตรงนี้ก็ส่งไป
นี่ โอ้โห
เดี๋ยวก็ได้แล้ว เป็นแปรได้โทสา
มันยืนทำ
มะเขือเทศ ไปกันโต
ไปเว้ย
หืม
จับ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 ทวัน คุณรอดแล้ว รอดแล้ว
โอ้โหอันนี้มันคล่องนี่หว่า
โคตรคล่องเหมือนเรียนมา ดีไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ถึงแล้ว ไปจบ สบายขาแค่นี้เอง โอ้สไลด์ โอ้โหเย็นสดชื่นเลยว่ะ นี่แหละครับ
นี่
รอดแล้วพวกเรา และคลิปนี้คงจะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ